สวัสดีครับผม JOETHz คลิปนี้ก็จะมาเล่าเหตุการณ์ในเรื่องที่แม่ CJ นะฟื้นคืนชีพจากความตายขึ้นมาเพื่อจะแก้แค้นให้กับครอบครัวของแกนะพร้อมกับตัวแกด้วยที่โดนสังหารไปจากคนใกล้ตัวนั่นเองนะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะเหตุการณ์จะเริ่มต้นที่หลุมศพของแม่ CJ นะฮะตอนนี้คุณแม่ CJ ได้ฟื้นคืนชีพมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาที่บ้านนะฮะนี่ในระหว่างที่กลับมาที่บ้านนะก็มายืนรำลึกถึงทุกคนนะฮะก็คือตอนเด็กๆหรือว่าแต่ก่อนนะก็รักกันดีนะครอบครัวนี้นะฮะแต่ปัจจุบันทำไมถึงเกิดการบาดหมางกันเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วคุณแม่ CJ ก็ต้องกลับมาสะสางทุกอย่างให้จบถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ทุกคนในแก๊งก็คงต้องห้ำหั่นกันนะแล้วก็อาจจะมีการสูญเสียไปมากกว่านี้ และคุณแม่ CJ เดินออกมานะก็จะเจอแก๊งเขียวกับแก๊งม่วงนะที่ต่อสู้กันอยู่นั่นเองนะแก๊งเขียวก็คือแก๊ง CJ นี่แหละนะส่วนแก๊งม่วงนะฮะก็เป็นคู่อรินะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องนะฮะคุณแม่ก็ต้องกลับไปจัดการคนที่จัดการคุณแม่ก่อนนะฮะนี่แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะฮะก็คือ Big Smoke นะฮะแล้วก็ Ryder นั่นเองนะที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพราะว่าสองคนนี้เขาจะย้ายแก๊งไปอยู่แก๊งม่วงนั่นเองนะก็คือ CJ นี่มันอยู่แก๊งเขียวนะฮะนี่แล้วสองคนนี้แหละที่มีส่วนพัวพันกับคดีที่คุณแม่ CJ ถูกฆาตกรรมที่บ้านนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่เศร้ามากๆเลยนะฮะและหลังจากนั้นนะที่จัดการสองคนนั้นได้นะฮะเหตุการณ์ก็จะจบลงนะฮะและเกม GTA San นะฮะก็ได้กลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็คือคุณแม่ CJ ก็กลับไปที่หลุมศพเหมือนเดิมนะก็คือนอนตายตาหลับแล้วนะแต่รู้สึกว่าจะเหงาๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วนะเหลือแค่ CJ เพียงคนเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนทุกคนนี่ที่เป็นครอบครัวนะฮะตายกันหมดเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะอ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่คุณแม่ CJ กลับมาล้างแค้นกับคนที่จัดการแกไปนั่นเองนะส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม